โห มาแล้ว มาแล้ว ทำไง
สวัสดีคร
ครับผัม
บผมผมบี้เดอะสกาครับและวันนี้ครับผมมีแขกรับเชิญพิเศษครับจาก
กอฟฟี่ pernpung ครับผมนี่
นี ครับผมก็
่
pernpung ทำเกี่ยวกับอาหาร
ใช่ครับผมกินทุกอย่างนะครับกินกระทงกินแมงป่องกินสารพัดกินเลยครับผมอ่า
กิน อ่าเยี่ยมเลยวันนี้เราก็มากินครับผมผมได้รับคำท้าจากช่องเด็กจิ๋วครับผมกับแคมเปญ
อืม
Vegetable Challenge เน่ Vegetable Challenge คือการกินผักนั่นเองครับผมอ่ะข้างหน้าผมคือผักครับก๊อฟ
กินผักสดงี้เลยเหรอ
ใช่ครับผมแต่ก็อาจจะสุกบ้างไม่สุกบ้างแต่อันนี้เรากินให้ดูนะครับว่าการกินผักมันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยครับน้องๆครับผมอ่ะ
อ๋อ อ่า ใช่ ใครๆกินได้
เป่ายิงฉุบกันก่อนไหมว่าใครจะเริ่มก่อน
มาปล่อยยิงฉุบมา
อ่าหนึ่งสองสามอ่าแพ้
สอง อ่าผมเลือกให้พี่บี้ก่อนอ่ะนี่
อ๋อ
ว่าหลายๆคนอาจจะชอบแต่บางคนก็ไม่ชอบมันคือ
อ่า โอเค มะเขือเทศครับผมอ่าก็อันนี้ซื้อมาสด
มะ นี่คือสดๆจริงๆ
สดสดจริงๆอ่าล้างก่อนครับผม
อ่ะเราทำการล้างก่อน
อืม
สารเคมีแล้วกินเป็นไง
มันรู้สึกมีเปรี้ยวๆนิดหนึ่ง
มีประโยชน์มากอันนี้
อืมเรื่องเรื่องมันมีข้อดีคือเวลาออกแดดมันจะ
ไม่ดำไม่ดำ
อ่าไม่ดำป้องกันแดด
อ่ะ
ต่อนี่ครับ
อ่า
มันคือผักกาดขาวปี
หรือก็เรียกกันง่ายๆนะครับผักกาดขาวอันนี้กินบ่อยเป็นพวกซุกี้พวกอะไรอย่างนี้เขาจะเอาไปกินบ่อย
อ่า
อ่ะเราล้างก่อนเลยล้างไงล้างจุ่มหัวเลย นี่
<laughs> วิธีการกินแบบ pernpung ครับผม
กินหัวดิมันบุ
<laughs> อันนี้กินสดๆได้อร่อยครับผม อืม อร่อยอร่อย
กินยันกระทงมาแล้วเหรอ
ใช่ ต่อไปครับผม นี่เลย
มันคือแตงกวาครับผม
กินได้
ได้สบาย
โทษนะ
อันนี้อันแบบเล็กๆกินกินแบบพอดีคำ
อ่า
โอเค
แหมรสชาติ
กรอบหวานแข็ง
อืม
ต้องกรอบมาเลย
ต่อไปต่อไปเลยต่อไปเลย
ผักบุ้ง
ผักบุ้งเอ๊ะทำไมผมได้กินเหมือนกินซุกี้เลยผักบุ้งจริงเต่าชอบกินนะครับ
กระต่าย
กินสดได้เออกระต่าย
เต่ากิน
อืมอืมสดๆก็กินได้
อืม
อืมอร่อยอยู่อร่อยอยู่ได้ได้อยู่ได้อยู่ต่อไปเป็น
ครับผม
นี่
หืม
พริกหยวก
พริกหยวก
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
อ๋อพริกหยวกยังไม่เผ็ดนะ
ไม่เผ็ดมันหวานพริกหวานให้พริกหวาน
อ๋อพริกหวานอ๋อมันจะหวานอย่างสมชื่อหรือเปล่าพริกหวานครับ
อืม <laughs>
ลองกินดู
อือหือกรอบนอกนุ่มในรสชาติเป็นไง
ไม่เผ็ดนะ
ถ้าบางคนอาจจะไม่รู้จักอาจจะกินพิซซ่ามันจะมีพริกหยวกอืม
อ๋อ พริกหยวกเขาจะหั่น
ใช่
ใหญ่ๆใช่ไหมสามารถกินได้อร่อยต่อไปเนี่ยเลย
เป็นถั่วงอกปลอดสารพิษครับผมจริงเขาบอกปลอดสารพิษเราก็กินให้ดูเลย อืมหวานโอ้ยอยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเลย หิวหิว
ต่อไป
นี่
อืม
มะเขือเปราะอ้าว
เอาเหรอบอกอันนี้ไว้กินกับแจ่ว
กินกับพวกส้มตำหรือพวกอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเริ่มเผ็ด
<laughs>
ไม่เผ็ดนะ
ไม่เผ็ดนะ
อันนี้หวานเหรอ ของแก้เผ็ดได้โอ้
เหรอ อือหือ
นี่หวาน
เฮ้ยจริงเหรอ
เออไม่หวาน
หวานแบบไม่น่าเชื่อ
หวานต่อไปก็กินอันนี้แล้วกันเนี่ย
อ่าใครไม่แคร์แต่ดอกแคร์นะครับผม
ดอกแคร
ใครไม่แคร์แต่ดอกแคร์นะครับผม
จริงๆอันนี้เขาเอาไปทำอะไรไปทำพวกแกงส้มหรือเป็นน้ำเงี้ยวหรืออะไรอย่างงี้ไหมของทางภาคเหนือ
อ๋อน้ำย้อคือน้ำยาขนมจีนใช่ไหม
อ่าขนมขนมเออน้ำยาขนมจีนของทางภาคเหนือ
เป็นไง
ตอนแรกกัดไปคำแรกมันหวานหวานแต่มันขมปลาย
คำแนะนำคือ
ต้มให้สุกดีกว่า ตอนนี้ขม
ใครไม่แคร์แต่ดอกแคร์นะครับผม
อันต่อไปนี่
คุณพี่ก๊อฟครับทำไมเลือกแต่ของโหด
ไม่
กินกันเลยครับ
ไอ้ที่ผมเลือกคือผมไม่อยากกิน <laughs> อันนี้คือ
มา อันนี้คือขิงใช่ไหม
กระชาย
เรากระชาย
เป็นพวกผัดเผ็ดป่ะ
ผัดชาโอเคชิมครับ
โอเค นี่สดสด
วิ
สด
วิ
ส
ไอพี่รู้สึกได้กลิ่นไอ้น้ำยาป่าของขนมจีนเป๊ะเลยน่าจะไปอยู่กับขนมจีนไม่ควรมากินสดๆอ่า
อ๋อ ต่อไปครับ
<laughs> นี่เลยก๊อฟ
<laughs> โอ้โห อันนี้คือ
ขิงอ่อน
มันจะอ่อนจริงอย่างที่เขาบอกหรือเปล่ากิน
กินกันดีๆหรอกก็เริ่มแย่แล้ว
อือโอ้เผ็ดโอ้
โอ้เห็นเลยเหรอ
โห หูยเผ็ดมาก โอ้ อันต่อไปเลยดีกว่าครับนี่นี่มาจากบนฟ้าเลย
มะระขี้นกครับผม
อ่ามะระขี้นก
อ่ะเป็นไร
เผ็ด มัน
อ่ะมะระขี้นกเขาบอกว่ามันขมครับผมตามตามที่ผมได้ยินมา
อ๋อเหรอ มะระขมอ่าไหนลองกินดูขมไหม
อืม
อือหือ
เรื่องขนลุกเลย
ขนลุกตามด้วยตอนนี้
เออผักมันกินไม่ยากแต่มันควรเอาไปต้มก่อนอ่ะ
อืมผักกินไม่ยากแต่ อาจจะทำให้สุกก่อนรสชาติเป็นยังไงพี่บรรยายหน่อย
มันขมแล้วมันก็ได้กลิ่นเขียวๆแต่มันถามว่ากินได้มันกินได้นะแต่มันก็อาจจะไม่ไม่เหมาะสำหรับมากินเล่นอย่างเงี้ย
สดสด
หวานเป็นลม
ขมเป็นยา
ผมเป็นมะระนี่แหละ โอ้
<laughs> อ่ะ
คณะ
นี่เลยเมนูยอดฮิตคะน้าหมูกรอบแต่นี่เรากินสดอีกแล้วนะ ปกตินะเฉยๆเขียวๆแต่
อืม
อืม อืม <laughs>
ถามอะไร
อันต่อไปน่าจะเป็นอันนี้ครับอ่ะ
โอ้กินพร้อมกันดีกว่าไปที่เหลือ
อันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ได้นี่เลยนะ
พริกครับผม
อันนี้คือข้าวโพดอ่อนแต่จริงๆอ่ะเขาเอาไปกินสุกๆ
สำหรับทุกคนที่ดูตอนนี้นะครับผมอันนี้พริกอันนี้ข้าวโพดที่ดิบ <laughs> ควรเอาไปทำให้มันสุกก่อนไม่นั้นตด
ใช่เพราะมันเหม็นมันเหม็นมากเลย
กินกินกินสุกไอ้กินดิบแล้วตดนะ
เหรอ
น้องระวังอ่าสำหรับ ให้กำลังใจให้ผมกับการกินพริกนะครับผม
อืมอ้าว
ก็กดไลค์อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไปกดติดตามช่อง pernpung ด้วยครับผมแล้วก็ช่องเดอะสกาครับบี้เดอะสกากด
ใช่ pernpung ครับผม
subscribe ด้วยนะครับผมอ่ะพร้อมแล้วครับผมกินห้าสี่สามกดไลค์สองหนึ่งกดไลค์สู้
อ่า หึเดี๋ยว เอาของพี่ก่อนเลย
เผ็ดไง
สด เดี๋ยวเดี๋ยวหวานลองลองกินดูลองกินดูเลยได้ดับเผ็ดเฮ้ยกินดิบได้หวาน
เฮ้ย
หวาน
เอ้าไม่ทำสุกแล้วเหรอ
ไม่รู้ไม่สุกแต่หวานกินได้
พี่พี่พี่ก๊อฟลองให้พี่บี้กินข้าวโพดแล้วพี่บี้ลองให้พี่ก๊อฟกินพริกมั่งเลย
เออมันหวานจริงป่ะ
โอ้
หวานอ่ะ
หวานเหรอ
หายเผ็ดเลย
อ๋อ
โอ้ยเผ็ด
โห โอ้โหแล้วเลอแตกเลอแตกหมดเลยมาแล้ว มาแล้ว ทำไง
มะเขือมะเขือ
เอาเหมือเอาอะไรระดับเผ็ด
โอเค
ผมขอท้านะครับการกินผักไปต่อยังช่อง Epic Toy ครับ ช่องเฮฮาทีวีครับผม
อ่า
และสุดท้ายคือช่อง The Snack ครับผม Vegetable Challenge ครับผมก็วันนี้พวกเราครับบี้เดอะสกาและ
กอฟฟี่ pernpung ครับผม
ขอลาไปก่อนครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดสับตะไคร้เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ <laughs> น่าสนใจแน่นอน ชวนติดตามด้วย